พิธีเปิดสุดยิ่งใหญ่ มหกรรมมวยไทยเฟสติวัล สองพันยี่สิบสอง พร้อมผลักดันสู่การเป็นซอฟต์พาวเวอร์สู่สายตาคนทั่วโลก งานนี้ได้รับเกียรติจาก ดรหญิง ดรสุปราณี คุปตาสา ผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ เอ็น เอส ดี เอฟ กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติในพิธีเปิดงานมหกรรมมวยไทย มวยไทยเฟสติวัล สองพันยี่สิบสอง อย่างยิ่งใหญ่ โดยมีแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานจากหลากหลายหน่วยงาน ร่วมมือผลักดัน มวยไทยสู่สากล ณ ริเวอร์พาร์ค ห้างสรรพสินค้าไอคอนสยาม กรุงเทพ พร้อมการแสดงพลุดอกไม้ไฟกลางแม่น้ำเจ้าพระยาสุดตระการตา โดยบรรยากาศภายในงาน ได้มีนิทรรศการเกี่ยวกับมวยไทย ซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ประเทศไทย ต้องการผลักดันให้ทั่วโลกได้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมไทย ปิดท้ายด้วยการแสดงดนตรี จากเก่งทัชยะประทุมวัน ศิลปินนักร้องชื่อดัง รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนเราไปชมภาพบรรยากาศและฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะต้องขอบพระคุณนะคะสื่อมวลชนทุกๆคนนะคะที่มาเป็นสักขีพยานในวันนี้นะคะกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็คณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติคณะกรรมการบริหารการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะดรก้องศักดิ์ยอดมณีก็ฝากมานะคะว่าขอให้สื่อมวลชนช่วยกระจายข่าวด้วยว่าเราเนี่ยมีการจัดมวยไทยครั้งนี้คือมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์จริงๆแท้ๆเลยนะคะเพราะว่ามีทั้ง festival มีทั้ง fight แล้วก็ที่สำคัญมีแฟชั่นมี food ด้วยนะคะครบตามที่นโยบายรัฐบาลอยากจะให้มวยไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ชนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าทำอย่างไรให้เรามีแฟชั่นมวยไทยออกไปนอกประเทศนะคะแล้วก็ที่สำคัญเป็นข่าวที่น่ายินดีนะคะว่าทาง ไอ โอ ซี หรือ International Olympic Committee นะคะก็อนุญาตให้มีการตัดต่อทุกอย่างนะคะแล้วก็ไปถ่ายทอดในช่องของ ไอ โอ ซี ในเร็วๆนี้ค่ะตอนนี้เราเข้าสู่ยูโรเปียนเกมแล้วนะคะก็ถามว่าทำไมก็คือว่ามวยไทยต้องมีเครื่องป้องกันสำหรับเด็กๆนะคะพรุ่งนี้เราจะทำให้ดูก่อนว่าเครื่องป้องกันสำหรับเด็กๆเป็นอย่างไรยังไงนะคะก็ขอให้ติดตามค่ะก็คือทางซาอุดีอาระเบียนะคะโดยเจ้าชายก็คือ Prince ฟาฮัดนะคะนำนักกีฬาของซาอุดีอาระเบียมาในวันที่ห้าส่วนแล้วก็ในขณะเดียวกัน ยู เอ อี นะคะก็มีคุณทาเรกนะคะก็คือ His Excellency ทาเรกนะคะมาเองก็พานักกีฬาของ ยู เอ อี มานะคะแล้วก็ของมาเลเซียโดยมงกุฎราชกุมารของมาเลเซียนะคะเพราะฉะนั้น Royal World Cup เนี่ยก็จะมาพร้อมนักกีฬาแล้วก็ทางราชวงศ์ของต่างประเทศที่ได้จัดมวยไทยเรียบร้อยแล้วก็มาชิงแชมป์ที่นี่ค่ะ